สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel กันนะคะ จากที่ไอเนี่ยห่างหายไปหลายวันนะคะ ในวันนี้นะคะไอจะมาแนะนำ patch อัปเดตของเกม Blade and Soul กันค่ะ กับ patch อัปเดตการกลับมาของสถานศักดิ์สิทธิ์นาริวนั่นเองโอ้โห ชื่อนี่แบบอลังการงานสร้างเลยนะคะ โดย patch อัปเดตนี้นะคะ จะมีอะไรอัปเดตเข้ามากันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็ตามชื่อ patch อัปเดตนี้กันเลยนะคะ นั่นก็คือการกลับมาของ dungeon สถานศักดิ์สิทธิ์นาริวนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่า dungeon นี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง dungeon เลยนะ ที่แบบว่าสมัยหนึ่งมันเป็นแบบดันสุดหินมากๆเลยนะ ตั้งแต่ patch อัปเดตเลเวล 50 ได้มั้งอะถ้าไอจำไม่ผิดนะ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่เคยลง dungeon นี้นะคะ ก็สามารถมากดตรง Ctrl J ได้นะคะ เพื่อมาดูว่าหน้า dungeon ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ ก็จิ้มตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดคลิกมังกรสวรรค์นะคะ เขาก็จะพาเรานะคะวาร์ปมายัง map ที่มี dungeon นี้อยู่นั่นเองเนาะ โดย dungeon นี้นะคะก็คือจะอยู่ในพื้นที่ของแอ่งน้ำสวรรค์นะคะจะกด M ให้ดูละกันนะ นี่พื้นที่ที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ แต่สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเนาะก็สามารถมาลง dungeon นี้กันได้นะคะ โดย dungeon นี้เนี่ยกลับมาและมันไฉไลอย่างไรนะคะทำไมถึงเรียกว่ามันเป็นการกลับมานะคะ เพราะว่าในช่วงหนึ่งอะถ้าไอจำไม่ผิดเนาะเขาเอา dungeon นี้ออกจากระบบเกมไปนะคะ ซึ่งมันจะลำบากต่อผู้เล่นใหม่มากๆเลยนะคะ นั่นก็เพราะว่าชุดแฟชั่นใน dungeon นี้นะคะ เป็นหนึ่งในชุดที่เราเนี่ยสามารถฟาร์มหาได้จากในเกม และมันจะได้แต้มฮงมุนพิเศษด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีชื่อชุดว่าชุด 18 มงกุฎนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะหาได้จาก dungeon นี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือสถานศักดิ์สิทธิ์นาริวนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะสำหรับ dungeon นี้ที่กลับมาใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นไอเทมนะคะที่เขา add เข้ามาพร้อมกับการกลับมานะคะ นั่นก็คือเข็มขัดพิฆาตอเวจีนั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งประดับนะคะที่เรานะคะสามารถหามาใส่เข้าเซตตัวละครของเราได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเซตความอาจหาญของจินวังนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็ถือว่าน่าจะเป็นประดับชิ้นสุดท้ายที่อยู่ในเซตนี้แล้วปะ ก็สามารถมาหาได้ใน dungeon นี้เนาะ ส่วนความโหดหินเนี่ยมันจะเหมือนเดิมไหมนะคะ ก็สามารถไปดู guide ได้นะคะ ซึ่งอายเคยทำ guide ไปแล้วนะ ก็บอกเลยว่าวิธีเล่นต่างๆเนี่ยสามารถดู guide เมื่อ 3 ปีที่แล้วได้เลยนะคะ เพราะว่าวิธีเล่นทุกอย่าง mechanic เหมือนเดิมเลย แต่ความโหดร้ายที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็มีเพียงแค่เลือดบอสที่เพิ่มมหาศาลตามเลเวลของ patch นะคะ รวมถึงรู้สึกว่า damage ก็จะแรงขึ้นด้วยนะคะ ก็ตามเลเวลของ patch นั่นเองนะคะ แต่ว่านอกจากประดับชิ้นใหม่ที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับการกลับมาของ dungeon นี้แล้วเนี่ย ก็จะมีชุดแฟชั่นใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยใน dungeon นี้เลยนะ ปกติ dungeon นี้เนี่ยจะมีชุด 18 มงกุฎชุดเดียวนะคะ ซึ่งชุดนี้ก็บอกไปแล้วนะว่า เป็นชุดที่เราฟาร์มหาได้ในเกมและได้แต้มฮงมุนด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราสะสมครบเซตนะคะ ส่วนชุดใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็คือชุดราชาจอมลวง อันนี้เป็นชุดใหม่เลยนะคะ หน้าตาชุดจะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็น 18 มงกุฎจะเป็นแบบสีอ่อนปะ คือมันเป็นชุด detail เดียวกันอะแต่แค่คนละสี <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถมาฟาร์มหากันได้แล้วนะคะ ในวันนี้เลยนะ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีแหละนะว่ามันเป็น dungeon ที่กลับมาใหม่ตามเลเวล patch ใช่ไหม สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ ที่เราจะสามารถหาเจอได้จากใน dungeon นี้เนี่ย ก็คือจะมีทั้งพวกอะไหล่ซอนพุงด้วยนะคะ แล้วก็มีวิญญาณซอนพุงด้วยนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วว่าตอนเราไปลงเนี่ยจะมีโอกาสสุ่มตกไหมเนาะ และความพิเศษมันไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ นั่นก็คือมันมีประดับพิเศษที่เขา drop ใน dungeon นี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือถุงมือแทวังนั่นเอง โอ้โห อันนี้ไอมองว่าหลายๆคนน่าจะรอคอยมากกว่าประดับใหม่นะคะ นั่นก็เพราะว่าถุงมือชนิดนี้นะคะ เป็นไอเทมพิเศษที่เราสามารถไปขายในร้านค้าในเกมเนี่ย ได้ราคาถึง 1,000G นั่นเอง เท่ากับว่าใครที่เป็นสายฟาร์ม dungeon ฟาร์มหาเงินโกนะคะ แนะนำมากๆเลยนะคะ มาฟาร์มดันนี้นะคะ นอกจากมาลุ้นประดับใหม่อย่างเข็มขัดพิฆาตอเวจีแล้วนะคะ ก็ยังสามารถมาลุ้นประดับเงินเนาะ ต้องเรียกอย่างนี้ละกัน ประดับเงิน 1,000G ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ และในเมื่อเป็นประดับระดับส้มทั้งทีเนี่ย ถ้าเกิดจะถามกันว่ามันสามารถเอามาสวมใส่ได้ไหมนะคะ ก็บอกได้เลยว่าจริงๆมันก็สวมใส่ได้แหละสำหรับคนที่ไม่มีของนะ แต่ว่า ก็ไม่แนะนำละกัน เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่มันไม่สามารถตีบวกได้นะคะ เนี่ยตามที่ดูเลยเห็นปะ มันไม่มีขึ้นแนะนำเลย ส่วน status มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ ก็คงจะเหมาะกับคนที่ไม่มีของจริงๆนะคะ เอาไปใส่ไว้ก่อนได้นะคะ ส่วนพอเจอของจริงปุ๊บก็ค่อยเอามาขายกินอะไรแบบนี้ละกัน <laughs> เพราะว่ามันมีมูลค่าขายเนี่ยที่ 1,000G กันเลยนะ ส่วนเลเวลที่แนะนำนะคะสำหรับการลง dungeon สถานศักดิ์สิทธิ์นาริวเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าแนะนำที่เลเวล 60 ฮงมุนที่ 24 เป็นต้นไปนะคะ ที่จะสามารถลงแล้วก็จะสบายขึ้นแล้วก็ไม่เจ็บตัวนะคะ แต่ถ้าถามกันเหมือนเดิมเนี่ยเลเวลต่ำกว่านี้ลงได้ไหมก็ลงได้แหละนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองมาสัมผัส mechanic สุดหินอันนี้นะคะ ก็มาลองเล่นกันได้แล้วนะคะ ส่วนใครที่เคยเล่นกันเป็นอยู่แล้วเนี่ยไอว่าก็น่าจะไม่ปวดหัวกันเนาะแต่ถ้าเกิดใครลืมนะคะ ก็เช่นเคยไปดู guide ย้อนหลังในช่องของไอได้นะจ๊ะ ส่วนอัปเดตถัดมานะคะ จะเป็นการขยายขีดจำกัดของการอัปเกรดผลึกนะคะ หรือก็คือปลดขั้นแล้วนั่นเองจ้ะผลึกคืออะไรนะคะ ผลึกก็คืออันนี้นะคะ ซึ่งปลดขั้นมาอีกหนึ่งขั้นนะคะ จากแต่เดิมเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ผลึกพยัคฆ์มารประกายคามนะคะ ตอนนี้ก็ปลดขั้นเป็นผลึกวิหกเทพนะคะ ก็ปลดมาอีกหนึ่ง gen เนาะก็สามารถมาอัปเกรดกันได้นะคะ โดยก็จะมีตั้งแต่ขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 ขั้น 4 ขั้น 5 แล้วก็ขั้นผลึกวิหกเทพทรงพลังนะคะ ต่อด้วยผลึกวิหกเทพทรงพลังอีกเหมือนกัน แต่น่าจะเป็นเหมือนที่เขาเรียกว่าอะไรอะขั้น A ขั้น B ขั้น C อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นผลึกวิหกเทพประกายคามเนาะ วิธีการตีบวกก็เหมือนเดิมนะคะ ส่วนชิ้นส่วนเนี่ย ปกติอ่ะมันจะต้องใช้ชิ้นส่วนผลึกที่มันหาได้จาก raid dungeon ใช่ไหม นั่นก็คือชิ้นส่วนผลึกวิหกเทพนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่อัปเดตเข้ามาในตัวของ raid dungeon แล้วนั่นเองค่ะ raid dungeon ที่ว่านั้นก็คือเรือรบเหล็กกล้านะคะ นี่ตามที่เห็นเลยนะคะ สิ่งที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยชิ้นส่วนผลึกวิหกเทพนั่นเองค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยการที่เราจะทำผลึกต่างๆ อัพขั้นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องสะสมชิ้นส่วนพวกเนี้ยแต่ละขั้นแต่ละ gen เนี่ยตาม raid dungeon เนาะโดยผลึกอันเนี้ยก็จะเป็นขั้นล่าสุดนะคะ ก็จะอยู่กับ raid ล่าสุดอย่างเรือรบเหล็กกล้านะ แต่ตอนแรกเนี่ยไอชิ้นส่วนเนี้ยมันไม่มีใน raid นะคะ เพราะว่าตัวผลึกเขายังไม่ปลดขั้นไง ตอนนี้เขาปลดขั้นแล้วนะคะ ก็ใครที่ลง raid เรือรบเหล็กกล้ากันอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถมาลงสะสมได้แบบรายอาทิตย์กันแล้วเนาะเพื่อจะได้เอามาตีผลึกขั้นใหม่กันนะจ๊ะ ซึ่งก็ใช้วัตถุดิบเท่าเดิมนะคะ นั่นก็คือในส่วนของไอตัวชิ้นส่วนผลึกต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5 ชิ้นนะ แต่ว่าวัตถุดิบเนี่ย <laughs> วัตถุดิบนะคะ ดูเลย หินชั้นสูงเนี่ยใช้ 10 ชิ้น แต่หินเปลี่ยนรูปชั้นธรรมดานะคะ 260 ชิ้นกันเลยนะเนี่ย คุณพระ เยอะไปไหนก่อน <laughs> ถึงแม้ว่าการอัพขั้นแรกเนี่ยมันจะ ตีติด 100% หรือเปล่า มันไม่มีเขียนบอกนะคะว่า ตีแหกนะ ก็ตามที่เห็นแหละ ก็ใช้เยอะนะคะ เท่ากับว่าสะสมกันไปยาวๆได้เลยเนาะ แต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่านอกจากขยายการอัปเกรดนะคะ ในส่วนของผลึกแล้วเนี่ย ก็มีการขยายการอัปเกรดอีกเหมือนกันนะคะ ในส่วนของวิญญาณ หรือก็คือปลดขั้นของวิญญาณด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไอเทมวิญญาณอันนี้นะคะ โดยปลดขั้นมาเป็นวิญญาณมหาราชันนะคะ ก็มาดูขั้นกันเลยเนาะ ปลดเพิ่มมาอีก gen นะคะ เพราะว่าตอนแรกนะคะ ขั้นของมันเนี่ยมันจะสุดอยู่ที่วิญญาณเทพนักรบประกายคามนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยว่ายังตีไม่ติดเลย <laughs> ยังตีไม่ทันตันขั้นเลยนะคะ แต่ว่าเขาปลด gen ใหม่มาแล้วนะคะ เป็นวิญญาณมหาราชันนะคะ โอ้โห ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ขั้น 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็จะต่อด้วยวิญญาณมหาราชันทรงพลังนะคะ แล้วก็ต่อด้วยวิญญาณมหาราชันทรงพลังอีกนะคะ อันนี้ก็น่าจะเช่นเคยนะคะ ก็คือขั้น A B C D อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นวิญญาณมหาราชันประกายคามนะคะ ก็จะสุดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ใครที่อยากจะทำไอเทมนี้นะคะ ก็สามารถไปหา คริสตัลวิญญาณฮงมุนกันได้เลยนะคะ วิธีหาได้อย่างไรนะคะ ถ้าเกิดจะฟาร์มหาในเกมนะคะ นั่นก็คือการลง raid dungeon นั่นเองค่ะ จะเป็น raid dungeon ไหนก็ได้นะ ที่เขามีไอเทมอันนี้ add เนี่ย อย่างเรือรบเลกานะคะ ก็จะมีคริสตัลวิญญาณฮงมุนนะคะ drop ทุกครั้งนะคะ ตรงบอสท้ายนะคะ สามารถไปบิดกันได้เนาะ ส่วนดัน raid อื่นก็มีเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอุทยานบุพาพิษ ก็ drop คริสตัลวิญญาณฮงมุนเช่นกันนะคะ ส่วนถ้าเกิดต่ำลงมายัง drop อยู่ไหมนะคะ มาดูตรงราชันตะวันลับเนาะ ราชันตะวันลับก็ยัง drop อยู่ค่ะ หลักๆเนี่ย3 raid เนี้ยไอมั่นใจว่ามัน drop นะคะ แต่ว่า raid ที่ต่ำกว่านี้ไอไม่มั่นใจแล้ว เพราะว่ามันเป็น raid เก่านะคะ ไม่รู้เขาออกหรือเปล่า เดี๋ยวขอคลิกดูก่อน วิหารศิลา วิหารศิลาก็ยังอยู่นะคะ แต่รู้สึกว่าจำนวนไอเทมที่ drop จะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่ามันเป็น raid ต่ำนะ ก็น่าจะสุดตรงที่วิหารศิลาแหละ เพราะว่า raid สุดท้าย raid เก่าสุดเนี่ยที่เป็น raid อีกานะคะ หรือหอคอยเงามืดจะไม่ drop นะคะ ซึ่งมันไม่ drop มาตั้งแต่แรกแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ ตั้งแต่วิหารศิลาเป็นต้นไปนะคะ ต่อด้วยราชันตะวันลับอุทยานบุพาพิษและสุดท้ายเรือรบเหล็กกล้าเนี่ย4 raid dungeon นี้นะคะสามารถลง ถึงบอสสุดท้ายเนาะก็จะ drop ในส่วนของคริสตัลวิญญาณฮงมุนนะคะส่วนนี้ก็สามารถไปสะสมกันได้นะคะ และนอกจากรายละเอียด patch อัปเดตล่าสุดในครั้งนี้นะคะก็ยังจะมีกิจกรรมนะคะที่อัปเดตเข้ามาพร้อมกับ patch อัปเดตนี้ด้วยค่ะกับกิจกรรมแรกกันก่อนเลยนะคะก็จะเป็นกิจกรรมสมรภูมิเดือดพร้อมเชือดไก่ซีซั่น2นะคะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับสาย PVP ตัวยงกันเลยนะคะก็เชื่อว่าน่าจะสมการรอคอยสำหรับผู้เล่นสาย PVP กันเนาะส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นกิจกรรม Run Run Event นะคะหรือวิ่งให้ไวไปให้ถึงนะคะกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นการวิ่งเห็ดอีกแล้วนะคะมาราธอนเห็ดใน dungeon เยตินั่นเอง ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่บอกเลยว่าเล่นกันไม่ยากค่ะสามารถเข้าร่วมกันได้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสาย PVE หรือ PVP นะคะก็สามารถเข้าร่วมกันได้เลย และก็สุดท้ายนะคะที่อายมองว่ามันไม่ใช่กิจกรรมหรอกก็น่าจะเรียกเป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะคะที่จะพ่วงเข้ามากับ patch อัปเดตสม่ำเสมอนะคะเมื่อมันถึงระยะเวลาของมันเนี่ยนั่นก็คือสมบัติลับราชวงศ์นั่นเองค่ะซึ่งก็เช่นเคยนะคะก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลในส่วนของคลังสมบัติหรือว่าโปรโมชั่นพิเศษอันนี้กันได้นะคะว่าในรอบนี้เนี่ยเขามีของอะไรในระบบคลังสมบัติกันบ้างเนาะเพื่อจะได้จับจ่ายใช้สอยกันนะคะโดยคลังสมบัติอันนี้นะคะเผื่อใครเป็นผู้เล่นใหม่และยังไม่ทราบเนี่ยก็คือเราสามารถกดค้นหาตัวสมบัติหรือว่ารางวัลไอเทมเนี่ยได้ฟรีวันละ1ครั้งนะคะโดยจะรีเซ็ตทุก6โมงเช้านะและผู้เล่นทุกคนนะคะจะสามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นสมบัติลับราชวงศ์ตัวนี้ได้เนี่ยจะต้องมีเลเวลที่ 45 เป็นต้นไปนะคะเพราะว่ามันจะสามารถใช้ฟังก์ชันพิเศษในการกดไอคอนตัวคลังสมบัติตรงนี้ได้นะคะก็ตามเงื่อนไขรายละเอียดที่เขาแจ้งไว้เลยเนาะโดยรายละเอียดทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีประมาณนี้นะคะแต่ว่านอกจากนี้จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะมีพวกโปรโมชั่นที่มากกว่าสมบัติลับราชวงศ์เนาะก็จะเป็นในส่วนของ F9 หรือว่าร้านค้า Diamond นะคะก็สามารถคลิกเข้ามาดูกันได้นะคะที่อัปเดตเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยในช่วง patch อัปเดตนะคะหรือก็คือเมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมานะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีพวก กล่องล้ำค่าแมกโนเลียเนาะแล้วก็กล่องล้ำค่าแห่งแสงอรุณด้วยนะคะแล้วสุดท้ายที่นอกจากสมบัติลับราชวงศ์เนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจปลดล็อกวิญญาณมหาราชันนะคะทั้งหมดนี้เนี่ย ก็จะอัปเดตมาตั้งแต่ช่วงวันที่ 28 กรกฎาคมเลยนะคะ ก็จะมีเท่าไหร่มั่งเนี่ย 1 โปรโมชั่น 2 โปรโมชั่น 3 โปรโมชั่น 4 โปรโมชั่นเนาะ โดยเฉพาะไอ้เจ้าโปรโมชั่นสมบัติลับราชวงศ์นี่จะมองว่าเป็นไงเดียเป็นโปรโมชั่นคู่บุญสำหรับ patch อัปเดตใหญ่ที่อยู่ในช่วงระยะเวลาพอดีเลยเนาะ แล้วก็อีก 2 กิจกรรมนะคะ ก็อัปเดตในช่วงวันที่ 28 เหมือนกันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ ก็สามารถอ่านได้ที่ลิงก์เว็บไซต์ของตัว patch note นะคะ รวมถึงลิงก์เว็บไซต์พวกรายละเอียดโปรโมชั่น แล้วก็รายละเอียดกิจกรรมด้วยเนาะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยไอก็จะแปะไว้ใต้กล่อง description นะคะ หรือก็คือใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถไปคลิกอ่านเพิ่มเติมกันได้นะสำหรับรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ที่อัปเดตเข้ามาตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ patch note ของ patch นี้นะคะ ก็สามารถไปคลิกอ่านที่ลิงก์เว็บไซต์นะคะ ที่ไอบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ โดยรายละเอียดเพิ่มเติมในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นพวกการแสดงบั๊กนะคะ หรือว่าการแก้ไขบั๊กอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไปอัปเดตข้อมูลกันได้เนาะส่วนสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามไอซ์ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะไอจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไอก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ